ร่วมเดินทางสำรวจภาพแกะสลักหินโบราณ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ อายุ 3,500 ถึง 4,000 ปี ณ ถ้ำภูผายน เทือกเขาภูพาน บ้านนาผาง ตำบลกกปลาซิว อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร โดยชาวบ้านเรียกจุดนี้ว่า ผาลาย หรือภูผายน เนื่องจากจุดนี้มีหน้าผาขนาดใหญ่ ตรงกลางของหน้าผาพบถ้ำขนาดเล็ก ความลึกประมาณ 20 เมตร นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า ถ้ำแห่งนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ การสำรวจในครั้งนี้ เราได้ทำพิธีขอขมา เจ้าป่าเจ้าเขา ผู้คอยปกปักรักษาณถ้ำแห่งนี้ ก่อนที่จะเข้าไปสำรวจภายในถ้ำ สิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้ เมื่อเรามุดเข้าไปในถ้ำคือกลิ่นของความอับชื้น และกลิ่นของมูลค้างคาวครับ เมื่อเราเดินเข้าไปด้านใน ปรากฏห้องโถงใหญ่ เราเห็นแสงสว่างจากด้านบน นั่นแสดงให้เห็นว่าถ้ำแห่งนี้สามารถทะลุไปถึงยอดของภูเขาได้ ด้านนอกถ้ำเราพบสลักเป็นรูปทรงเลขาคณิต และรูปวิถีชีวิตของมนุษย์จำนวนมาก นักโบราณคดีสันนิษฐานว่ามีอายุประมาณ 3,500 ถึง 4,000 ปีมาแล้ว โดยการแกะสลักใช้เทคนิคที่เรียกว่า engraving คือการใช้โลหะแข็ง ขูดขีดไปบนเนื้อหิน เพื่อให้เกิดร่องรอย หรือรูปภาพตามที่ต้องการ ลักษณะของการใช้ของแข็ง ขูดขีดไปบนเนื้อหินเพื่อให้เกิดรอยนี้ พบเพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทยทำให้ภาพสลักภูผายน จึงแตกต่างไปจากภาพเขียนสีแดงที่พบโดยทั่วไป แสดงให้เห็นว่าคนในยุคสมัย 3,500 ถึง 4,000 ปี มีความสามารถในการถลุงแร่เหล็ก มาใช้ในชีวิตประจำวัน ภาพสลักลงบนผาหินภูผายน พบมีรูปคน รูปสัตว์ รูปต้นไม้ และนอกจากนี้ยังพบรูปเครื่องหมายรูปทรงเลขาคณิต นักโบราณคดีได้ให้ความเห็นว่า ภาพสลักหินแห่งนี้มีความสมบูรณ์และมีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ในอดีตชาวบ้านเชื่อว่า เป็นการกระทำของภูตผี ในยุคสมัยหนึ่ง มีข่าวลือว่าจุดภูผายนแห่งนี้เป็นที่ซ่อนของสมบัติทำให้มีกลุ่มนักล่าสมบัติ แอบบุกรุกขึ้นไปค้นหาสมบัติ จะเห็นได้จากภาพแกะสลักหลาย ๆ จุด ถูกนักล่าสมบัติทำการกระแทะออก ด้วยเข้าใจว่ามีทรัพย์สมบัติซ่อนอยู่ภายหลังภาพสลักนี้ ภาพสลักคนกับควาย สะท้อนความสัมพันธ์ของสังคมที่น่าจะมีการทำเกษตร และการตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่งแล้ว นอกจากนี้มีการขุดพบหม้อดินเผาลายเชือก มีการขุดพบเครื่องประดับที่ทำจากหินสี เป็นศิลปะยุคเดียวกันกับที่พบที่บ้านเชียง มรดกโลกของจังหวัดอุดรธานี คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า ในตอนกลางคืน มักจะได้ยินเสียงตีกลองดังมาจากยอดเขา ภูผายนจึงหมายถึงภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่สะท้อนความเชื่อที่มีต่อสถานที่แห่งนี้ในเวลาต่อมา แอ่งสกลนครเทือกเขาภูพาน ปัจจุบันมีการพบโบราณวัตถุ โบราณสถานตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จำนวนมาก นั่นแสดงให้เห็นว่า พื้นที่นี้เป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์มาช้านาน มีการตั้งที่อยู่อาศัย มีการอพยพโยกย้าย มีการผสมกลมกลืนเผ่าพันธุ์ จนกลายมาเป็นมนุษย์ในยุคปัจจุบัน